กระผมในนาม คณะสงฆ์และญาติโยม ทุกทุกฝ่ายขอกราบ พระเดชพระคุณ ด้วยความเคารพอย่างสูง โดยเฉพาะโอวาทธรรม บางตอนบางสิ่ง มันได้ข้อคิดหลายสิ่งหลายประการ อย่างยกตัวอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตา เมื่อลูกหลานมาบวชออกไปแล้วก็อาราธนาศีลห้าไม่ได้ ศีลห้าก็ไม่ได้เป็นต้น อันนี้รู้สึกว่า เป็นจริงจริงๆครับผม และก็ข้ออื่นๆก็ได้ข้อคิดที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแห่งบวรพุทธศาสนา การบัดนี้ก็เป็นเวลาสมควรกระผมพร้อมคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ ทุกทุกฝ่ายมีรองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นต้น อันนี้เครือข่ายวัดพิโสภารามทั้งนั้นครับผม แล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกฝ่าย ขอโอกาส กราบคารวะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกกระผมตลอดทั้งญาติโยมทุกฝ่าย เตรียม กราบ
คงไม่มีใครแก่กว่าผมห้าสิบหกพรรษานะ ผมมีไหม ไม่มีนะ แล้วแก่กว่ากราบเลยผมอายุสั้น <laughs> ผมเป็นนี่ห้าสิบหกพรรษานะ
ตั้งจิตตั้งใจเนอะญาติโยมก็เหมือนกันเนอะท่านนายกเนาะ เทศมนตรีหัวตะพาน อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สั สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะ
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
บาปกรรมเหล่าใดแล
บาปกรรมเหล่าใดแล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สลังพังพลาด ประมาณแต่ แด่พระต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระคุณพระคุณหลวงพ่อ
ที่มีเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้โปรดเมตตา อดโทษ อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวรเป็นภัย ต่อไปในภายภาคหน้า บุญกุศลเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้วทั้งหมด ขอน้อมถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จงรับอนุโมทนา สาธุการ ขอให้มีอายุยืนยาวนาน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ให้แก่ศิษยานุศิษย์ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์
บรรพชิตและคฤหัสถ์
ตราบนานแสนนานด้วยเถิด
แสนนานด้วยเถิด
มหาเทเรปมาเทนะ ภวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังกมตุโนปันเต มห เทเรปมาเทนะ
ท
ทวารตเยนะกตัง
ส
สัพพังอปราทังขมัตุโนปันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง
สั
สัพพังอปราทังขมัตุโนปันเต
สาธุสาธุสาธุอหังขมามิตุมเหหิเอเมขมิตาพัง
สาขมามะพันติ
อุกาสะขมามะพันเต
จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ตัวแทน พระภูมิ เอาซะอีกเอาลองจังหวัดหน่อย อ่าสาธุพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ